ผมคิดว่าเรามีชีวิตอยู่ในโลกยุคที่มีวิกฤตหลายด้านเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ทั้งวิกฤตของสิ่งแวดล้อม ภาวะโลกร้อนหรือโลกเดือด สงคราม ความรุนแรง อคติที่เกิดขึ้น ความขัดแย้งในทางการเมือง การเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งกลายเป็นโลกที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติจะเคยมีมา คนจำนวนหยิบมือเดียว ก็เป็นเจ้าของทรัพย์สินจำนวนมหาศาล ส่วนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ดิ้นรนอยู่กับความอัตคัดขัดสน โลกที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยมันเป็นโลกที่ชวนให้เรา หดหู่หรือสิ้นหวังนะครับ แต่ว่าเราเป็นมนุษย์สามารถที่จะรักษาความหวังของเราที่จะเดินหน้าต่อไปได้ ผมก็คิดว่าปีใหม่ทุกปีมันควรจะเป็นเวลาที่เราได้มาทบทวนว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำอะไรไปบ้าง แล้วได้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้ ปรับตัวให้เข้ากับโลก ก็ยอมรับว่าโลกเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นไป อย่างที่ใจเราปรารถนาเสมอไป แต่ว่าโลกที่ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ใจเราปรารถนาเราก็ยอมรับมันได้ แต่ในฐานะ มนุษย์ที่มี ชีวิตจิตใจ มีความรู้สึกและมีศักยภาพเนี่ย เราก็ยอมรับแต่ไม่ยอมพ่ายแพ้กับมัน ก็หาทางที่จะทำงาน ในลักษณะ ที่เป็นไปได้ตามที่เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมในแต่ละปี ผมก็คิดว่าปัจจุบันนี้มันอาจจะยากที่จะบอกว่าสูตรสำเร็จของการที่จะทำน่ะ มันเป็นยังไงมันต้องทำอะไรหรือเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไร มันซับซ้อนและมัน ยากเกินกว่าที่เราจะเอาทฤษฎีที่เคยสร้างมาในอดีต หรือประสบการณ์ความสำเร็จในอดีต มาใช้แบบตรงไปตรงมา แต่ว่า ในความซับซ้อนใน ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันก็เรียกร้องให้ แต่ละคนที่ทำงานในแต่ละพื้นที่เนี่ย ต้องใช้ ความคิดสร้างสรรค์ อาจจะเรียกว่าเป็น ศิลปินก็ได้นะ ที่มองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ ที่จะสร้างสรรค์ ขึ้นมาได้จากเงื่อนไขที่ตัวเองดำรงอยู่ ก็อยากให้ทุกคน มีความมีความรู้สึกอย่างนี้ครับว่าเราก็เรียนรู้แล้วก็งอกงามไปตามเงื่อนไข ยอมรับได้แต่เราก็ไม่ยอมแพ้ครับ